เราจะมาเข้าสู่คำว่าของไหลกันแล้ว ของไหลหรือตัว fluid ของไหลเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อะไรคือของไหลครับทุกคน อะไรคือของไหลบ้าง ที่ที่พวกเราเข้าใจอะไรคือของไหล ปลาไหลใช่ไหม ปลาไหลไม่ใช่นะครับทุกคนครับ อะไรคือของไหล อืม น้ำ อะไรครับ อะไรนะ ตด เชิญครับ อ่ะ แก๊ส ของเหลว พวกนี้เราจัดว่าเป็นของไหลนะครับ นี่เห็นไหม สถานะสองอันนี้ แก๊สกับ liquid เราจะรวมกันให้มันเป็นของไหล โอเคไหม solid ก็คือของแข็ง ทีนี้ครับ อะไรเป็นตัวจำแนกสถานะพวกนี้ เราจะดูปริมาณปริมาณหนึ่งที่เราเรียกว่าความหนาแน่น ความหนาแน่นของสารนะครับ หรือ density of matter นะครับ เราจะใช้เป็นตัว rho ตัว rho ลักษณะมันจะเป็นเหมือนตัว P แล้วก็หางยาวๆอย่างนี้เนาะ นี่คือตัว rho โอเคไหม สิ่งนี้แหละครับจะเป็นตัวจำแนกนะครับ ประเภทของตัวสสาร ถ้าความหนาแน่นมันมีค่าน้อยๆมากๆ นั่นคือลักษณะของแก๊ส ให้เราดูที่รูปก็ได้ โมเลกุลของแก๊สก็คืออันสีเหลืองๆเนี่ย มันกระจัดกระจายกันใช่ไหม ในในบีเกอร์เนี่ย เพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันน้อยมาก แล้วพอมาเป็นของเหลวล่ะ หรือ liquid ปรากฏว่า เอ้ย โมเลกุลมันก็เยอะขึ้น แต่มันก็ยังหลวมอยู่ใช่ไหม ถ้าเทียบกับ solid ที่เป็นของแข็งที่มันมีการแพ็คตัวกันแน่น นี่แหละก็คือลักษณะของ density นะครับ หรือว่าความหนาแน่นนะครับ แล้วความหนาแน่นหายังไงทุกคน มันหาได้จากเอามวลนะครับ มาหารด้วยปริมาตรของมัน V ตัวนี้คือปริมาตรนะครับ คือปริมาตร ทีนี้อาจารย์ถาม ถ้าปริมาตรเยอะ ความหนาแน่นจะเป็นยังไง เก่งมาก ความหนาแน่นเยอะ เอ้ย ปริมาตรเยอะ ความหนาแน่นจะน้อย เพราะอะไร เราดูจากสมการในกรอบสีเขียวนะทุกคน ปริมาตรคือตัว V ใช่ไหม นี่คือปริมาตร ความหนาแน่นก็คือตัวโร ภาษาคณิตนะครับ ถ้าเราดูลักษณะตัวนี้กับตัวนี้ เขาเรียกว่ามัน invert กัน หรือมันผกผันกัน ไม่ใช่บัวผันนะครับ ผกผัน มันผกผันกัน เพราะฉะนั้นถ้าตัวข้างล่างมันเยอะ ไอ้ อ่า ถ้าตัวข้างล่างมันมีค่าเยอะ ตัวนี้หรือตัวโลจะมีค่าที่น้อย กลับกัน ถ้าปริมาตรมันมีค่าที่น้อยมากๆ น้อยมากๆ ไอตัวหารมันน้อยมากๆเนี่ย ตัวหารมันน้อยมากๆ ไอตัวนี้ก็จะมีค่าเยอะ อ่า พยายามมีสตินะครับ มีสติ ถ้ายังมองไม่ออกนึกถึงตัวเลขก็ได้ นึกถึงตัวเลข ถ้าสมมุติ m อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนเป็นตัวเลขเนาะ สมมุติ อ่ะ โลเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สิบ กับโลเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งพัน สองตัวนี้อันไหนเยอะกว่ากัน โลของอันไหนเยอะกว่ากัน เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งเยอะกว่า นั่นแหละ เราดูง่ายๆเทียบกับสมการ ถ้าตัวหารมันน้อย โลก็จะเยอะ แต่ถ้าตัวหารมันเยอะ โลก็จะน้อยนะครับ ทีนี้ปริมาตรของรูปทรงต่างๆเนาะ พวกเราก็ไปดูในสไลด์ของอาจารย์เอานะครับ ไปทบทวนเอา อาจารย์คงไม่ได้มานั่งพาพิสูจน์แต่ละอันนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับทุกคน ในตารางต่อมา มันจะเป็นตารางที่ใช้จำแนก density หรือว่าความหนาแน่นของตัวของไหลแล้วก็ของแข็งเนาะ เราจะเห็นความหนาแน่นเนาะ มันเรียงจากน้อยนะครับ จากน้อยไปหามาก น้อยไปหามาก อ่า เราก็ลองดูเอานะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ fluid หรือของไหลเนาะ ของไหลมันก็จะรวมแก๊สกับของเหลวใช่ไหมครับ fluid แก๊สบวก liquid เท่ากับ fluid เนาะ หรือของไหล โอเคเนาะ สิ่งที่มี density ที่น้อยมากๆ มันก็คือแก๊สครับ ในตารางนี้มันก็คือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนที่มีอยู่ในอากาศเราเนี่ย มันมีความหนาแน่นที่น้อยมากๆ มันก็เลยลอยกระจายไปอยู่อะไรทุกสารทิศของมันนะครับ ทีนี้ อ่ะ ความหนาแน่นของน้ำเนาะ อันนี้คือพื้นฐานเลยทุกคนต้องรู้ ความหนาแน่นของน้ำจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง หน่วยของความหนาแน่นก็คือกรัมต่อ มิล density ถ้าเป็นในกรณีของของของไหลเนาะ ของเหลว ทีนี้ในส่วนของของแข็ง เราจะเห็นว่าทองเนี่ยมันมีความหนาแน่นที่เยอะมากๆนะครับ ทอง ถ้าเทียบกับวัสดุอื่นๆ เช่นเกลือน้ำไม้โอ๊ก น้ำตาล อลูมิเนียม เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ ลีด อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ ในหัวข้อต่อมาเรารู้ความหนาแน่นแล้ว เราก็จะมา เข้าใจเกี่ยวกับคำว่า pressure หรือว่าความดัน ก็จะเข้าสู่คำถามควิซของเราและความดัน อ่ะเดี๋ยวเฉลยก่อน A B C ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติอาจารย์เจาะรูสามรูเนาะ มีรู A รู B รู C เราจะเห็นว่าน้ำนะครับ มันจะพุ่งออกจากข้างล่างเนี่ยได้ไกลที่สุด นั่นคือ C ไกลสุดรองลงมาก็ B แล้วก็ A เพราะอะไรครับ เพราะอะไร สิ่งที่ทำให้น้ำมันพุ่งออกมาได้ไกล มันก็คือความดันนี่แหละทุกคน สิ่งนี้แหละที่เรากำลังจะเรียนกัน เอ๊ะ มันก็อยู่ในแก้วเหมือนกัน ทำไมความดันไม่เท่ากัน เพราะอะไรครับ ทำไมความดันถึงไม่เท่ากัน ถ้าเราพิจารณานะครับ ความดันของของเหลวเนี่ย มันจะมีสมการนี้นะครับ ในกรอบที่อาจารย์ เลเบลไว้ตรงนี้เนาะ นี่คือสมการความดันของของเหลว P เท่ากับ rho G H อยากรู้ที่มาที่ไปไหม ที่มาที่ไปก็พิสูจน์ง่ายๆมากเลยนะครับ พื้นฐานความดันมันเกิดจากแรงหารด้วยพื้นที่ นะครับ แรงหารด้วยพื้นที่ คุ้นคุ้นไหมสูตร มันก็คือสูตรความเค้นนั่นแหละ มันอันเดียวกัน แรงหารด้วยพื้นที่นะครับ วิธีการคิดเหมือนกัน หน่วยใช้เป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือ เราอยากให้มันเท่ขึ้นมา เราใช้ พี เอ หรือ Pascal แล้วแต่ใช้ได้ทั้งสองนะครับ Pascal ก็คือนี่ พี เอ F ของเรามีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ใช่ไหม มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี อ่า เขียนลงไป เอ็ม จี A ก็คือ A ทีนี้สิ่งที่เรารู้มาในสไลด์ก่อนหน้านี้เนาะ เรารู้ว่าความหนาแน่นมีค่าเท่ากับ M ส่วนด้วยปริมาตร อาจารย์สลับครับ ให้ M มีค่าเท่ากับ rho คูณกับ V อย่างนี้ เอาสิ่งนี้ครับ มายัดใส่ ในนี้ แล้วอย่าลืมว่าปริมาตรเนี่ย มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของพื้นที่คูณกับความสูง นั่นคือ ปริมาตรของกล่องสี่เหลี่ยม ตอนนี้เรากำลังพิสูจน์สูตรเพื่อหาจากไอ้ตัวกล่องสี่เหลี่ยมนี้อยู่เนาะ เราจะเอาพื้นที่มาคูณกับความสูงนะครับ เราก็จะได้ปริมาตร ของกล่องสี่เหลี่ยมที่มันจมอยู่ในน้ำนะครับ ที่มันจมอยู่ในน้ำ สุดท้ายเราแทนค่าทุกอย่างครับ แทนค่าทุกอย่างนะ ต้องไปไล่ทบทวนนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอาด้วยนะครับ ไล่ทบทวน แทนค่าทุกอย่างเราจะได้เป็นสมการนี้ จากนั้นตัดเลยอะไรเหมือนกัน A ตัด A เหลืออะไรเหลือแค่ rho G H H คืออะไรครับ ความสูงหรือว่าความลึกเนาะ H คือความสูงหรือความลึก rho ก็คือความหนาแน่น หรือ density G ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเหมือนเดิม G ถ้าเราดูจากรูปนี้นะครับ ดูจากรูปนี้เนาะ อ่ะผิวของมัน A ถึงแค่นี้ A ก็จะมีค่าความลึกเท่ากับ เอช หนึ่ง B ก็จะเป็น เอช สอง C ก็จะเป็น เอช สาม เป็น เอช สาม เราจะเห็นว่าเห็นไหม ความลึกมันแตกต่างกัน จุด C น่ะมันจะมีค่า H ที่เยอะที่สุด หรือมันอยู่ลึกที่สุด มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าความดันมันเลยเยอะครับ ความดันมันเยอะ อารมณ์ง่ายๆเหมือนเราไปดำน้ำ ยิ่งเราลงไปลึก ลึกมากๆ ความดันมันจะยิ่งอัดตัวเราได้เยอะ อัดปอดเราอัดเรือดำน้ำ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เราก็ยังไม่สามารถที่จะลงไปจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรได้ ก็เพราะสิ่งนี้แหละครับ เรือดำน้ำมันเป็นเหล็กก็จริง เป็นทรงกลมหรือเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่ แต่ข้างในมันกวงใช่ไหม ยิ่งลงไปลึกมันก็จะเหมือนมีแรงอัด แรงดันความดันทุกๆทิศทางอ่ะของน้ำอ่ะมันอัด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 เข้ามา ยิ่งลงไปลึกมากๆ เกินลิมิตของไอ้ตัววัสดุที่มันจะทนได้เนี่ย มันก็จะเกิดการอัดเข้ามาอย่างนี้เลย เหมือนกระป๋องโดนอัด อ่า อันนี้ก็คือข้อจำกัดเนาะ เราก็เลยยังไม่สามารถลงไปจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรได้นะครับ โอเค อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ความดัน ทีนี้ครับ ความดันเนี่ยมันมีอยู่สามตัวหลักๆนะครับ สามตัวหลักๆ อย่างแรกก็คือ atmospheric pressure หรือว่าความดันบรรยากาศนะครับ ความดันบรรยากาศ มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบ ยกกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร หรือพาสคาลนะครับ ความดันบรรยากาศ ความดันบรรยากาศคืออะไร มันก็คือความดันนี่แหละ ในอากาศเรานี่แหละ ความดันบรรยากาศนะครับ ซึ่งมันหายังไง อ่า เราก็มาดูความหมายของมันเอานะครับ มันหาได้จากน้ำหนักของอากาศในชั้นบรรยากาศเนี่ย ที่อยู่เหนือพื้นที่หนึ่งตารางหน่วยนะครับ เราจะเรียกว่าความดันบรรยากาศ อันที่สอง ความดันสัมบูรณ์ ความดันสัมบูรณ์คืออะไร มันก็คือความดันที่เรารวมมิตรทุกอย่างครับ รวมความดันของบรรยากาศ บวกอยู่กับความดันของของเหลว หรือเราจะเรียกว่าความดันเกจ เอาอีกแล้วความดันเกจคืออะไร ความดันเกจคิดง่ายๆพูดง่ายๆเกจวัด เราเห็นตัวเลขชี้อยู่ตรงเกจวัดเท่าไหร่นั่นแหละความดันเกจ คิดง่ายๆแค่นี้ โอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ไปเลยนะครับ ดูตัวอย่างกันดีกว่าตัวอย่าง เออสมมุตินะครับไม่สมมุติหรอกน้ำทะเล อาจารย์อยากจะรู้ความดันของน้ำทะเลที่ระดับความลึกเนี่ย หนึ่งพัน เมตร มันจะมีความดันเท่าไหร่ ที่ระดับความลึก หนึ่งพัน เมตร หรือเราเปลี่ยนน้ำทะเลในรูปนี้เป็นอ่างน้ำตาเราครับ เราอยากรู้ความดัน นะครับที่ระดับความลึก หนึ่งพัน เมตรของอ่างน้ำตาเราที่เราไปเล่นน้ำปล่อยปลานั่งชิลกัน เออมันมีความดันเท่าไหร่ เราจะหายังไงอ่า โจทย์เขาให้อะไรมาทุกคนเขาบอกความดันสัมบูรณ์มาเลย ความดันสัมบูรณ์นะครับที่ระดับอ่าไม่ใช่เขาเขาไม่ได้บอกเขาให้หานะครับ เขาให้หาความดันสัมบูรณ์ที่ระดับความลึก หนึ่งพัน เมตร คืออะไร หนึ่งพัน เมตรก็คือตัว H เรารู้ความลึกมาแล้ว ต่อมาความหนาแน่นของน้ำทะเลอ่าเขาบอกมาโลเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สาม คูณสิบยกกำลังสาม กิโลกรัมลูกบาศก์เมตร ถ้าอาจารย์ออกข้อสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกความหนาแน่น อาจารย์จะบอกมาให้ เหมือนลักษณะในตัวอย่างนี่แหละอาจารย์จะบอกมาให้ แล้วความดันบรรยากาศอาจารย์ก็จะบอกมาให้นะครับก็คือตัว พี ศูนย์ เนี่ยเท่ากับเท่านี้กำหนดให้ G เท่ากับเท่านี้ บอกมาให้หมดแล้ว แทนค่าสิครับ แค่นั้นแหละ พี ศูนย์ นี่ไง พี ศูนย์ แทนค่าลงมา โลก็คือโจทย์บอกมาแล้ว G ก็สิบ H ก็ หนึ่งพัน จบเลยแทนค่ากดเครื่องคิดเลขเราก็จะรู้ความดันที่ระดับความลึกนะครับเท่านั้นเท่านี้ ทีนี้ทุกคนลองกลับไปหาดูนะครับว่าเฮ้ย แล้วถ้าเราเพิ่มความลึกเข้าไปล่ะ ถ้ามันไม่ใช่ หนึ่งพัน เมตรล่ะ ถ้ามันเป็น หนึ่งหมื่น เมตรล่ะ เออหมื่นเมตรหรือสิบกิโลอะ ลึกแบบดึกดำบรรพ์เลยลึกมากๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงความดัน มันจะเยอะขึ้นหรือน้อยลงอะเราว่า เยอะขึ้นหรือน้อยลง บอยเยอะขึ้นหรือน้อยลง อ่ะดีมากครับตอบถูกตอบในใจได้ยินมันจะเยอะขึ้นถูกไหมครับ เพราะอะไรมันเป็นการบวกกันอยู่เห็นไหม H มันมีค่าเยอะๆมันมาบวกกับ พี ศูนย์ คือมันบวกกันไม่ได้ลบกัน ยิ่ง H มันมีค่าเยอะๆค่าความดันสัมพัทธ์หรือตัว P เฉยๆมันก็ต้องเยอะถูกไหม เออนั่นแหละคิดง่ายๆหลักการ ทีนี้เราเอาสิ่งนี้นะครับมาประยุกต์นะครับประยุกต์ใช้กับ หลอดแก้วตัว U เฮ้ยลักษณะของหลอดแก้วตัว U หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเนาะสมัยเราเรียนม.ต้นม.ปลายอย่างนี้ครับวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เนาะ เออเวลาเราหาหลอดแก้วตัว U เนี่ย สิ่งแรกที่พวกเราต้องรู้เลยนะครับของหลอดแก้วตัว U ก็คือ ความดัน ที่ระดับความลึกเท่ากันหรือที่ระดับเดียวกัน มันจะมีค่าเท่ากันเสมอ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องรู้ คือยังไงถ้าความดันมันเท่ากันนี่ครับหลอดแก้วตัว U บริเวณจุด A กับจุด B ที่ระดับเส้นปะเนี่ย ต่ำกว่าเส้นปะลงมา ความดันในหลอดแก้วตัว U เนี่ยจะมีค่าเท่ากัน จะมีค่าเท่ากันนะ อันนี้คือทุกคนต้องรู้ก่อน แล้วทีนี้ครับความดันที่จุด A กับจุด B มันก็จะมีค่าเท่ากันด้วยก็คือเหนือขึ้นไป เหนือขึ้นไปมันก็จะเท่ากันด้วย ข้างล่างลงมาเท่ากัน ข้างบนก็เท่ากัน เพราะมันสมมาตรกันเนาะมันเท่ากัน ทีนี้ครับ เราจะทำอะไรกัน เรามาดูนะครับ สมการที่เราจะเอามาคิดเนาะในกรณีของหลอดแก้วตัว U ก็คือ ซิกมา พี เอ เท่ากับซิกมา พี บี ภาษาบ้านเราก็คือผลรวมของความดัน อ่ะเหนือจุด P ขึ้นไปอ่ะ มีค่าเท่ากับผลรวมของความดันเหนือจุด B ขึ้นไป พูดอย่างนี้อาจจะงง มาดูตัวอย่างแล้วจะรู้ว่าโคตรง่ายเลยนะครับ อ่ะอย่างตัวอย่างอาจารย์มีของเหลวอยู่ สาม เอออยู่สองอ่ะสาม มีของเหลวอยู่สามประเภทเอามาใส่หลอดแก้วตัว U ปรากฏว่าใส่ไปปั๊บมันแยกชั้นกันครับ อาจารย์ใส่น้ำเข้าไปสีฟ้าฟ้าอาจารย์ใส่ประหลอด หรือ mercury ประหลอด เอช จี นะครับประหลอด หรือ mercury และอาจารย์มีของเหลวชนิดหนึ่งใส่เข้าไปสีเขียวๆ ปรากฏว่าสามสิ่งนี้มันแยกชั้นกันในหลอดแก้วตัว U คำถามคือ อาจารย์ต้องการให้เราหาความหนาแน่นของของเหลวอะครับ ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ คือหลักการของหลอดแก้วตัว U เนี่ยส่วนใหญ่เขาเอามาประยุกต์ใช้เพื่อหา คำนวณหาความหนาแน่น ของตัวของเหลวนั้นๆนะครับ เอ๊ะทีนี้เรามาคิดนะครับจากสมการที่เราเพิ่งคุยกันมาก็คือซิกมา พี เอ เท่ากับซิกมา พี บี อ่ะมาทวนไปด้วยกันนะครับเพราะมันง่ายมากซิกมา พี เอ เหนือจุด A มีอะไรครับมีแค่น้ำใช่ไหมเราก็เขียนเป็น P ของน้ำหรือ เอช ทู โอ หมดยังหมดแล้วเพราะมันมีแค่น้ำเท่ากับฝั่งซิกมา พี บี เราบ้าง พี บี มีอะไรครับเหนือจุด B มันมีอันเหลืองๆอยู่ก็คือประหลอดก็คือตัวนี้อันเหลืองๆเราก็เขียน P ของประหลอดก็คือ เอช จี เข้าไปอาจารย์เขียน เอช จี ก็ได้อ่ะมันคือ เอช จี เนาะเราเขียนเข้าไปบวกกับอะไรมีอะไรอีกเขียวๆครับก็คือของเหลวภาษาอังกฤษเราใช้ liquid เราก็บวก P ของ liquid เข้าไปหมดยังหมดแล้วมันมีอยู่แค่สองอย่างมีอยู่แค่สองอย่างที่จริงอ่ะด้วยการที่มันเป็นหลอดแก้วตัวยูแล้วมันไม่มีฝาปิดใช่ไหมมันจะมีความดันบรรยากาศก็คือตัว พี ศูนย์ อยู่ข้างบนเนี้ยเพราะมันไม่ใช่ระบบปิดไงแต่เราไม่สนใจเพราะอะไรเพราะสุดท้ายมันก็ลบล้างกันตัดกันทิ้งเหมือนเดิมอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมเชื่อเหอะอ่ะดีมาก <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นครับจาก P ใช่ไหม P ของของเหลวความดันของของเหลวมันมีค่าเท่ากับ rho G H แทนค่าทุกอย่างลงมาในตัว P อย่างของน้ำใช่ไหมครับอาจารย์ก็แทน rho ของน้ำ G ก็ G ความลึกความสูงของน้ำก็คือ H ของน้ำคืออะไรก็คือตัวเลขนี้แหละ H ของน้ำแต่อย่าลืมแปลงหน่วยให้เป็นเมตรนะครับแปลงหน่วยให้เป็นเมตรเนาะแล้วในฝั่งของของเหลวล่ะของเหลวก็คือโลของของเหลวคือสิ่งที่เราไม่รู้และต้องการที่จะหาเราไม่รู้และต้องการที่จะหานะครับอ่าเราไม่รู้และต้องการที่จะหาต่อมาก็คือตัว G และคูณกับ H ของของเหลวก็คือยี่สิบนั่นก็คือความสูงของ H ของเหลวหรือระยะของมันนั่นแหละก็คือยี่สิบก็มาแทนลงมาอันสุดท้ายของประหลอดครับประหลอดประหลอดโลของประหลอดเรารู้เพราะอาจารย์ให้มาเนาะอยู่ตรงนี้เนาะก็แทนค่าลงมานี่คือโลของประหลอดคูณอยู่กับอะไรเนี่ยคูณอยู่กับ G แล้วก็คูณอยู่กับความลึกของมัน จะสังเกตว่าเวลาเราแทนค่าเนี่ยตัว G หายไปไหนใช่ไหม ตัว G มันเป็นค่าคงที่ครับเราตัดมันทิ้งไปเลยทั้งสามมันเนี่ยเราไม่ต้องมาคิดมันตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง เออมันก็เลยเหลือแค่โลกับ H แค่นั้นแหละ แทนค่าเข้ามา สุดท้ายคุณอยากรู้อะไรคุณอยากรู้ตัวโลลิควิดครับก็คือความหนาแน่นของของเหลว ทำยังไง ถูกต้องเยี่ยมมากดุ๊กเราย้ายข้างให้มันอยู่แค่ตัวเดียวของมันเพราะเราต้องการจะหา นะครับ เรื่องการย้ายข้างอาจารย์อาจจะไปเร็วเนาะเพราะพวกเราน่าจะมีทักษะกันมาเยอะแล้วแหละ แต่ถ้าสงสัยก็ถามได้นะครับยกมือถามได้เราชิวๆครับเราคุยกันได้ อ่าสุดท้ายอาจารย์ คูณกันเนาะอ่าอันนี้คูณกันก็เหลือเป็นอย่างนี้เนาะ ก้อนนี้ก็คูณกัน ก็ได้แบบนี้ก้อนข้างบนก็คืออันนี้เนาะก็เขียนลงมาใส่ แล้วยังไงเราอยากรู้ตัวนี้ใช่ไหมครับเราย้ายข้างสิครับ ย้ายเทอมนี้ ให้มันมาหาร กับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งสามร้อย มันก็จะเหลือแค่โลของเหลวแล้วในส่วนการย้ายข้างอาจารย์พูดเร็วเพราะว่ามันง่ายคิดว่าพวกเราทบทวนแล้วพวกเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายกดเครื่องคิดเลขออกมาตอบเลยครับ มันเหลือหน่วยอะไรเราก็ตอบเป็นหน่วยอันนั้นมัน สงสัยไหมกิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรเฮ้ยมันเป็นเมตรยกกำลังสามได้ไงอ่ะ มันเป็นเมตรยกกำลังสามได้ไงครับ ทั้งๆที่ตรงเนี้ยมันเขียนเป็นกิโลกรัมต่อเมตรกำลังสองหารด้วยเมตร ทำไมถึงเป็นเมตรยกกำลังสามเพราะอะไร อย่าสับสนตรงนี้นะครับเราอ่ะก้อนตรงนี้อาจารย์เอามาเขียนอย่างนี้ให้ดูนะ มันก็คือกิโลกรัมส่วนด้วย m กำลังสอง คูณอยู่กับหนึ่งส่วน m ความหมายเดียวกันนะ ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน มันก็เลยเป็นที่มาว่าข้างล่างมันก็เลยเท่ากับกิโลกรัมต่อเมตรยกกำลังสาม มันรูปแบบเดียวกันนะ รูปแบบเดียวกันเราอย่าสับสนอะไรง่ายๆอย่างนี้นะครับ อ่าจบแล้วในส่วนของตัวอย่างนะครับ